โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่ง
คุณไปไหมครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ
เช้าแล้วเหรอครับ
ออก โอเค ออกไปเลยนะ
โอเค
นี่ ผมว่าเราจะเริ่มหานายสมิธกันเลยดีกว่าครับ เพราะเกาะนี้มันก็เล็กๆเนาะ
เอ่อ ก็เอาเป็นว่าอันนี้ผมขออันนี้ก่อนดีกว่า ตัดไม้แล้วสร้างบ้านของผมก่อนนะ ได้ปะ
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวผมค่อยตามหาสมิธกัน เพราะว่าเราต้องเอาเพชรมาเสียบด้วยหรือเปล่าครับ
เออจริงนะฮะ
เออ คุณลืมไปไหนครับ โอเคครับ
ผมรีบ
บ้านผมอ่ะ มันต้องไม่แคบเหมือนฐานทัพคุณนะ
ฐานทัพผมมันเป็นแคมป์มันไม่ใช่ฐานทัพ
อ๋ออ๋อเออนั่นแหละฮะ มาตัดไม้กันก่อนเลย โอ้ย ของผมหายไป
คุณอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
ตัดมาที่เดิมนะครับ ที่ที่คุณประมาณเจอผมอะ
โอเค เดี๋ยวผมจะ เออคุณไปไหมครับ ตอนที่คุณนอนไปแล้วอ่ะ หัวหน้าผมส่งมาว่า ถ้าเราเอา glowstone เนี่ย ไปเสียบตรงแท่นนั้นอ่ะ มันจะบอกว่าสมิธอ่ะอยู่พิกัดไหน แต่มันไม่ได้บอกว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อ ก็ glowstone
อยู่ไกลกี่เมตรอ่ะคือมันอยู่ไกลกี่เมตรอ่ะแค่นั้นครับ
glowstone เหรอครับ
อือฮึ
แล้วเรื่องเพชรล่ะครับ
เพชรก็เหมือนแบบ เพชรก็ต้องเอาไปใส่นะครับ
เพชรเอาไปใส่แล้วมันจะบอกว่าอยู่ตรงไหนเลยใช่ไหมครับ
ครับแต่ glowstone อ่ะ
แต่ว่าอันนี้
มันจะแค่แบบ
พิกัด
ใช่
อ่านั้น
แต่มันก็มันยังไปไม่ถึงอ่ะ
ผมว่า หาแค่ glowstone ดีกว่ามั้งครับ
มันจะบอก
เพราะแค่พิกัด
แต่ครับ
เพราะว่าแค่พิกัดอ่ะ อาจจะดูรู้ก็ได้ อาจจะเอ้ยแถวแถวนี้เฮ้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เพราะว่าสตาร์น่ะ ไอสมิธอ่ะ มันจะทำพิกัดให้รวนครับ คุณต้องมาคาดคำนวณอีกเยอะเลย
อืม งั้นก็ต้องลองก่อนครับ ต้องลองก่อน ดีกว่า ดีกว่าถ้าหาไม่เจอเลย แล้วต้องไปหาเพชรมันจะยากกว่า ต้องลอง
โอเค
แล้วตอนนี้เรามาเดินป้วนเปี้ยนอะไรครับ ตัดไม้สิครับถามอุ้ย
ครับ เดี๋ยวผมมาช่วยตัดนะ เราจะต้องตาย
ฮะ
อะไรนะครับ
ใครพูดครับเมื่อกี้ สมิธเหรอครับ
เปล่าครับ ไม่มี ไม่มีใครพูดเนี่ยครับ
อ้าว ผมได้ยินอ่ะ
หูฝาดหรือเปล่าครับ
คงงั้นครับ
รอก่อน อืม
เป็นอะไรมากวะครับ
เปล่าครับ ผมมาตัดต้นไม้เอ้ย แอปเปิ้ล
มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกมั้งครับแอปเปิลอ่ะ
เหรอ แต่เลือดผมลดอ่ะ เอ้ย
เออ
ไปคุณไปไหมเราไปสร้างบ้านกันก่อนไหม
สร้างบ้าน เออ ประมาณเนี้ย สร้างบ้าน ด้วยอะไรดีครับ ไม้แหละเนาะ ตัดมาแล้ว
คุณจะกดอะไรเยอะขนาดนั้นฮะ
ไม่รู้ว่าผมได้มาหกสิบสี่กับอีกยี่สิบ
เพราะผมได้แค่สี่สิบเองอะ
ผมมาได้มาหกสิบสี่กับอีกยี่สิบครับ
ผมว่าสร้างตรงนี้มันจะกลางแจ้งเกินไปหน่อยไหมอะ
กลางทางไงอะ
เออสร้างกลางแจ้งหน่อยครับ สร้างกลางแจ้งเลย สร้างกลางแจ้ง
ตรงนี้แหละฮะ
สร้าง สร้างให้คนเห็นเยอะๆฮ่อฮ่อฮ่อ
ฮะ
อะไรหรอครับ
ผมได้ยินอีกแล้ว
ได้ยินว่า
เสียงหัวเราะ เสียงเหมือนสมิธ
คุณจะติดใจสักเกินมากไปแล้วนะ
เออช่างมันเถอะครับ ไม่เป็นไร
ไป ผมจะเริ่มสร้างโครงบ้านเลยแล้วกันนะ คุณมีความหวังที่จะ ตามหาสมิธใช่ไหมครับ
ก็คงใช่สิครับ ก็เพื่อนผมโดนจับตัวไป ก็เป็นเพื่อนคุณเหมือนกันปะครับ
ครับครับครับ
ว่าแต่คุณรู้จักโอมา กี่ปีแล้วครับ
เออตั้งแต่เขาเข้าเกณฑ์ทหารมา
ประมาณกี่ปีครับ
สองอะ
สอง โอ้ ผมรู้จักโอมาไม่ถึงปีครับ ประมาณ เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเลยเหรอครับ
ครับ หรือไม่ก็ประมาณ สิบเดือนอะไรประมาณนั้นนะครับ คุณช่วยเล่าประสบการณ์หน่อยได้ไหมครับ ตอนเป็นทหารตอนนั้นนะครับที่ไปสู้ ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมครับ คุณได้ยินผมพูดไหมครับ
คุณ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อครับ
แต่ตอนนี้คุณใบไม้อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านครับ
ผมมองไม่เห็นคุณใบไม้เลยอะ
คุณก็ผมก็มองไม่เห็นคุณเหมือนกัน No โอ้หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหน เออ คุณหาย หายไปไหน ไม่น่าเชื่อ เงียบด้วย
จ้าเอ๋
เฮ้ย ใครอะ
ตา
โอ้โห
พ่อคุณสมิธ
สมิธมากเลยอะ ฮะ
ไม่เห็นตกใจเลย
นี่เหรอไม่ตกใจ ตกใจ แงะแงะแงะ
อืมอืมอืม เจ้าเด็กโง่
อ้าว อืม บ้านมีแค่นี้เหรอ
เออไหนคุณบอกว่าใหญ่กว่าผมเล็กกว่าผมอีก
อันนี้คุณสร้างฐานเองอะ ผมไม่ได้สร้างในฐานอะ
คุณก็ทำเป็นหลายๆห้องดิฉลาดไหมเนี่ยฮะ
นี่ไงเนี่ย บ้านของผมมีชั้นใต้ดิน No มองไม่เห็น ผมมองไม่เห็น ผมออกไม่ได้
ทำไมคุณไปปิดโพรงอย่างนั้นน่ะ
ผมไปตรงไหน เห็นจะจะ
จริงๆนะผมไม่ได้ปิด
อุ้ย ใครปิด
ไม่รู้อ่ะเพราะเมื่อกี้ผมไปตัดไม้มาเสร็จเมื่อกี้
โอ้เห็นจ้าจ้าอยู่ว่าโอ้อะไรกันเนี่ย หรือว่ามีพลังงานบางอย่าง
ไม่ใช่คนอวดผีครับ
อ๋อเหรอฮะ สมิธไง
โอ้ยคุณมันเป็นแค่ตำนานหลอกเด็กเองไม่ต้องเชื่อมันก็ได้ผมแค่หลอกคุณว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าเป็นความจริงหรือความหรือล้อเล่น คุณพูดมาอย่างเงี้ย ผมก็เชื่อ เชื่อเสร็จปั๊บนะ เดี๋ยวต้องรอดู อาจจะเป็นความจริงก็ได้นะคุณ
โอเคตอนนี้คุณทำหลังคาของคุณให้เสร็จก่อนเถอะ
หลังคา <coughs> เฮลโล
ตอนเนี้ยเราทิ้งเรื่องบ้านก่อนไหมครับ
ทำไมอะฮะ
ว่าตามหาสมิธตามหาเพื่อนดีกว่านะ
อย่าเพิ่งตามหาโอเลยครับ ผมว่าตามหาโอมันก็คงยากไปเสียเปล่า ขุดเหมืองก่อนแล้วตามหาสิ่งที่ต้องการ
อือฮึ
คุณต้องการอะไรนะ โกสโตนเหรอฮะ
เพชร
เพชร
อืม
งั้นคุณมา คุณมา คุณมา
คุณมันเพชรมันไม่ได้หาง่ายๆนะ
เลย ตามหาไปก็คงเสียเปล่าอ่ะคุณ มันก็เสียเปล่านะ
หักต่อเลยไหม
โอเคมาแล้วมาแล้ว
หรือว่าพอแค่นี้ก่อน
มาแล้ว โอเค มาแล้ว มาแล้ว พอคืออะไรครับ พอแค่นี้หมายถึงพักก่อนในการขุดเหรอครับ หรือขุดต่อเลยดีกว่าไหมฮะ คุณครับ คุณได้ยินผมไหม
อ๋อได้ยินครับได้ยิน
ขุดต่อเลยไหมครับ หรือจะพักก่อนที่คุณบอก
อ๋อน่าถ้าคุณอยากหาเพื่อนคุณให้เจอคุณก็ขุดต่อเลย
โอเค ผมขุดต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อน ตื่นตื่นตื่น มันเริ่มมืดแล้วนะคุณผมยังไม่มีท้อเลยอ่ะคุณ
เดี๋ยวผมเอาท็อตไปปักให้ครับ
อ๋อ อ่าเจอดิน ใช้มือขุด ช่วยหน่อยคุณโอเค เฮ้ยคุณเจอบล็อกอะไรไม่รู้คุณ
คุณลองขุดมาดิครับ
โอเคได้เพชรมาแล้วไงต่อ
ก็ไปไว้เลย
โอเค
ไปเร็ว
มันเป็นเพชรอย่างนี้ใช่ไหม อาจจะเป็นเพชรพิเศษก็ได้วางไปเพชรก็ยังอยู่ที่ตัวไม้ เดี๋ยวมันจะเป็นบล็อกขึ้นมา
มันจะโกงไปหรือเปล่า
ไม่มั้งไม่รู้อ่ะต้องลองอาจจะเป็นแบบที่ไม้คิดก็ได้นะ โอเคนะพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
ไม้จะ กดแล้วกดแล้วนะไม่ขึ้นเอ้ามาแล้ว
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว เออโอเคเอ้ยมันไม่เป็นตามที่ไม้คิดอ่ะ
อะไรเหรอ
เอ้าแล้วบินได้ไงอ่ะ หรือกระโดดสูงหรือกระโดดแล้วมันค้าง
น่าจะกระค้างมาแหละเดี๋ยวฉันจะติดต่อศูนย์บัญชาการนะว่าต้องทำยังไงต่อ
โอ้โหค้างค้าง
ท่านครับท่านครับท่านครับ
กระโดด
อะไร เอ่ม ผมวางเพจไว้ที่ท่านแล้วแท่นแล้วครับ ให้ทำยังไงต่อก็รอเพราะว่า แท่นเนี่ยมันต้องใช้เวลานานหน่อยนะ โอเคครับท่านบอกให้รออ่ะ
โอเคก็รอเราก็ทำอย่างอื่นไปแล้วกันแล้วอีกสักพักก็คง แล้วแต่มันอ่ะมันอาจจะยังไงต่อแล้วแต่มันอ่ะ เนาะ
เออ
เราก็รอก่อนทำอย่างอื่นขุด ขุดต่อปะขุดที่บ้านผมก่อนต่อปะ
ไปขุดต่อกันเลยก็ได้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันโดนอะไรไม่รู้โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
อย่าไป อย่า
เออ เฮ้ยฉันฉันโดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
อืมคุณ ก็บินโดนอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนบินขึ้นไปอ่ะหรือว่าโดนอาจจะโดนพลังจิตอะไรก็ได้ แล้วคุณก็ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาตาย เราต้องเอาของหน่อย
โอเค เนี่ย ฉันต้อง
โอเค ไปขุดกัน มีที่ขุดปะเนี่ย
ไม่มี
เพิ่งตายเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้เห็นท็อตอะมาจากไหนท็อต
มันก็จริงอะนะ เพราะว่าฉันตกไปฉันก็เผลอขุดตรงบ้านนายมา
ไหนท็อต มันมีด้วยเหรอ เพิ่งขุดเมื่อกี้เหรอ ตรงเนี้ย
ใช่
ว้าว เยี่ยม ขุดต่อกันดีกว่า มา
ฉันว่าฉันไม่ค่อยว่างนะ
ทำอะไรอ่ะ
ฉัน ทำหา
จะบอกอะไรอย่างนึงนะ เป็นผู้ชายอ่ะ
ฉันจะปูแท่นบูชาฉันจะไป ฉันจะไปเฝ้ามันหน่อยนะเผื่อมันเกิดอะไรขึ้น
เออ จะบอกให้ว่าเป็นผู้ชายอ่ะ ต้องพูดว่าผม
เออก็ก็ก็เออ